ถูกใจคนดูแบบสุดๆ เมื่อวงบาซูขึ้นคอนเสิร์ต GRAMMY XRS สอง เค Celebration Concert พร้อมหน้าทั้งสามคนอย่างโจอี้กำปั้นเดบบี้ และถึงแม้โจอี้จะป่วยเส้นเลือดในสมองตีบเป็นอัมพาตซีกขวาแต่ก็ยังสู้สุดใจขึ้นโชว์เพื่อแฟนๆ ทำเอาแฟนคลับน้ำตาซึมเลยทีเดียว แต่เพื่อแฟนเพลงและเป็นการกลับมารวมตัวกับเพื่อนๆบาซูอีกครั้งเจ้าตัวก็อยากทำให้แฟนๆ ประทับใจในคอนเสิร์ตครั้งนี้แม้จะต้องนั่งวีลแชร์ยืนถือไม้เท้าบนเวทีทั้งร้องทั้งเต้น โดยมีกำปั้นช่วยร้องเพลงในท่อนของโจอี้และช่วยเข็นรถวีลแชร์สร้างตำนานให้กับแฟนเพลงยุค เก้าสิบ ทั้งอิ่มใจซาบซึ้ง ซึ่งทำให้แฟนๆ น้ำตาซึมไปกับความใจสู้ของโจอี้ตามๆกัน สำหรับโจอี้บาซูหรือสุรโดกรงูเหลือมโชติเจ้าตัวป่วยจากภาวะสโตรก เส้นเลือดในสมองตีบ ทำให้ร่างกายเป็นอัมพาตครึ่งซีกขวา ส่วนซีกซ้ายอ่อนแรงและตาข้างซ้ายบอด